สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องป่ายที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะเมื่อนี้อยู่กับน้องผู้น้อยคิ้วแตกกับรายการสามเทยค่ะ
สามเทยค่ะ
เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องค่ะสามเทยชีวิตคือแบบอีสานบ้านเฮาบ้านนานะคะหาอยู่หากินกับพี่น้องค่ะวันนี้คือแบบว่าสไตล์ที่แบบหลายๆคนยังไม่เคยเห็นและกันหลายๆคนอยู่เมืองนอกเมืองหน้าแล้วว่าพี่น้องป้องป่ายจังไรแหล่นะคะอยากคิดหอดบรรยากาศแบบนี้นะคะน้องพึ่งกับน้องป๊อก
ก็จะมา
และกันน้องเนเน่นะคะมาทำอะไรคะ
ใส่เบ็ดค่ะตกเบ็ด
เข้าไปเข้าไปยังเหรอ
ฮะ
เบ็ดเสียบเขาเอาไปเสียบ
เออเบ็ดเสียบเบ็ดเสียบ
ให้เรียกว่าให้เรียกว่าใส่เบ็ดนะลูก
ใส่เบ็ด
อย่าเรียกว่า
ตกเบ็ด
เออมันไม่ได้ลูก มันประหมอกับการตกเบ็ดนะลูกนะเราไม่มีกีลูกนะคะนะคะขั้นตอนแรกเลยนะคะเขาหาทำเลมาเลยว่ามองเนี่ยนะที่ประคองเขาที่เสียบจากหนึ่งสองเนาะเสียบไอ้หมดจากสองอัน แล้วก็ให้นี่จากอันหนึ่งสองอันเขาจะใหญ่ไปนะคะพี่น้องคะมันจะมีตัวใหญ่เป็นอันมะกินอยู่อุ้ยแสงสวยมากเลยตอนเนี้ย นะคะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาใส่ต่อไปนี้นะเขาใส่อะไรนะใส่ขี้กระเดียนค่ะลูก
พี่เรียนค่ะ
นี่นะคะขี้กระเดียนเราหามาได้นะคะ
ฝากเลยเด้อนี่นี่
เดี๋ยวเอ๊ะฝากไปด้วยเด็เดี๋ยวฝากไปก่อน เออเห็นไหม มันก็ได้อยู่เห็นไหม ที่ดาบิดซีด
ค่ะแล้วก็จับที่เรียนออกมานะคะ
จับขี้กระเดือนลูก แล้วก็สูบใส่นะคะ
จับไปจับจับอันนี้ไปเด้อ
เด็ดนิดนึง
สักครึ่งหนึ่งค่ะ
เอาเขาใส่เครื่องนึงพุติ
โอ้
เขาใส่เครื่องนึงบ่
จัก
กระซังใส่ไปโหลด
เนาะ
<laughs> เพื่อมันไม่มีบาดตาบอดว่ากินของเฮา
นี่นะคะ
นี่มึงจะบ่ได้ปลาดุกยักษ์ปกติมึงจะใส่หลายปะนั่น นี่ไปเบิ่งแล้วพี่น้องวิธีวิธีการเสียบนะคะบ้านเราก็จะใส่กันแบบนี้นะคะแล้วก็มายามเอาบ่มืออื่นกับมือแรง
เราก็ อ๋อบักหอยบักหอย
อะไรนะ
บักหอยเหรอ
ตายแล้วบ่ เก็บมาเลยเก็บมาเลย ให้มันปริ่มน้ำก็พอนะไม่ต้องให้มันลงเลิก
นี่นะคะ
เออเศร้าหอยมันนั่น
จะได้ไหม
เสียบทิ้งไว้
หืม ตาแบบบ่นี่
ได้ได้
บ่ถึงเลยนี่ ไม่ถึงค่ะ
เออกระแสมันบอกหอยห้องบอกหอยบานทำอะไรอยู่เอาใส่ใส่
ใส่ชิมไว้เนาะ
ฮะใส่ทิมไว้เดี๋ยวกันตั้งใส่เดี๋ยวมายามนะพี่น้องเราจะใส่ทิมไว้แล้วก็มายามนะ มันจังถ้าต้องใส่มุมมุมมุมหนึ่ง นี่ไอ้ฝากนะ มันแบบ มันบ่ถนัด โอเค ข้าแต่บ่เบิ่งอันนี้บัด ลืมเอาสินตีนสิมาเห็นหีกูซะเห็นใครหีกูโพโลโลด
มันปวดขี้
นี่มาค่ะ
สูตรไอ้นี่มันก็เสียบนี่แหละมันก็เสียบเข้าไปหน่อย แบบว่าใช่ขึ้นขึ้นได้ในนางอ่ะนะแบบว่าเพื่อนนั้น
เนี่ย
บีเขาเขาเรียกว่าอะไรว่าหยิบอาวุธออกมาจากผมอ่ะนะ เอาเสียบยังไงเสียบยังไงในนี้ที่ไม่เคยดู มันประตูใหญ่พอบ่สูงมึงจะบอกปลาข้าวกูก็จะเอาใหญ่ปะน่ะกระตัดเครื่องนะเปียง
โลมาเท่านั้น
ว่ามันใหญ่ๆบ่ที่มันอยู่ในหลืบในดงปะนี่
นี่คือจะไม่เงียบใช่ปะ
บอกกูว่าเบิ่งว่ามันเสียจังไหน
นี่นะคะ
เอากอหัวละสูบัดนี้ เอาให้มันจมดินแน่
โอ้ โอ้ โอ้ขอสุด
มึงจะเกลียนกบ่มึงจะเอาไปทั้งฟ้าปะนั่นนั่น
เป็นอารมณ์อายามเหม่อเนาะ
มันบ่ได้อย่างมึงหาตังตอนยากเอานั่นน่ะ
ว่าปะชีเว้ย ของนั้นมีอยู่บนแถวนี้บ่ไหวเว้ย
บ้านดิ
บ่ บ่มี
น้ำตื่นมาก
ปวดฉี่
มันใส่บ่ได้แม่นบ่ บอกมึงอะไรอีหลีเป็นมึงหาเนาะ อีเดนี่มันต้องต้องอยากอยากเยอะอยากโพดอยากใดเด้
แอบลง
บอกมันจะได้ยินเสียงตดกูสิเหลอ
ขี่รถ ขี่รถ
ไม่แอบหรอกเนาะ ไม่แอบดูดอก
ขี่รถจะไม่เจอบังดอก
เวอร์เวอร์
เดี๋ยวปอกเสียบว่าเนี่ยเดี๋ยวกูไปเสียบฟันก่อน
มันจะมันจะเบิดแล้วซะบ่
อืม
มาคิวกิน
โอ้ส้มป่าบ่มีความขืด
เนี่ย
มาซิว
โอ้ยปวดแล้วมันไปขี่เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว กันซีนเด้อ
ใช่นี่แน่
ปุ่นเขาสิเขาสิขี่ไปหามันอยู่หั่นล่ะ
ใช่นี่แน่
ไม่แต่เกือบเลย
เฮ็ดอิหยังฮะ
เมื่อก็เด้อ
ไปขี่ไปเอา
กำลังตักน้ำ
คือว่าไปเตรียม
ใช่ค่ะ
ย่าย่ามองนี่มันน้ำตื้น
เรียกว่าฉันตายเด้อ
ก็ไม่ใช่ห่วย
อ้าวอีบอก
ไปหามันอะไร มันไปขี่อยู่ป่าพุ่น
เอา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 
โอ้ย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 
เอาเอาเอา
ปาดบักสังแหม
ฝ่าเรียนเพิ่งแต่รถจิบแล้ว
ได้ได้ได้ ไหวลูกไหว
คนตกคือว่าทางฝุ่น
ฮะ เพื่อได้ป่าไปออม ทางเมื่อหน้าเนาะสู
ออมแรงมาก ออมไปก่อน
กูอาจจะได้กินปลาเข็งสินะ คืนนี้ได้เล่นนี่ โอ้ยคืนนี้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 
อะไรนี่
เอ้ยเอ้ย
ก็นะคะ
ไปเลยค่ะ โอ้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 
ใจเย็นเลย
โอ้กูกูมีโอ้โอ้โอ้
แรงมาก
พี่บอลโอ้
พี่บอก
พี่บอล
พอแล้วพอแล้ว อย่ามันก็ลองก่อน
ไปได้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 ไปอีกไปอีก เลิศ
ไหวไหวเวอร์
อีบอกอีบอกพอแล้วพอพอพอ โอ้ย มาเด้อคนเอ้ย เกือบกูปะยังเอาคิดไอเดือนนะอีฮา อุ้ย
นี่เนี่ยดิ
อีเด็กขี่อยู่ มาเข้าไปส่อง กูถ่ายคลิปแล้วนะจ้ะโอ้ยอีนี่เอาเกลือเอาเกลือไปตักน้ำเอาเกลือไปตัก อีนี่ถอดเกลือบูดถอดเกลือบูดตักน้ำเกลือตักน้ำ เลิศ ว่าสิไปหยอกมันแบบไปจ่าแล้วไปเหยียบขี่มันนะกูจีหัวมึง เอาคือไว้เสียงใครเนี่ย
เวอร์มาก
วิว
โอ้ยกำลังย่างแบบเพลินๆโอ้ยตายละ
วิวจะมาใส่เบ็ดจะมาจะมาใส่เบ็ดอันเอาไปให้เรากินเนาะ บัดนี้นั่งนั่งนั่งขี่โขกหมูก โอ้ยกูเมื่อย ใส่ละ แต่มันไม่ได้สนโลกพอดีมันไม่ได้สนใจไม่ได้พร้อมอย่างกู
โอ้ตายตายตาย ไม่อยากหันหลังเส้นทางค่ะแฮะ
ไป ของอะไรเขาขี่เขาเลยหันหน้าออก
<laughs> พี่เนี่ย ผมมาล่ะ
ผมยาวตกบาบ่ได้เอาพวกใส่นี่แน่
สวยงามเถอะ มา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 ถ่ายคลิป
สร้างระบดาหัน
บ่เป็นสุดกลัวอยู่บ่
มองใส่เบียร์ใส่กูได้นั่นน่ะ
ที่ว่าเป็นของอยู่หะนะ
กยาขี่ซะแล้ว
ที่เดี๋ยวมึงขี่ใส่ปลาบอ
บ่ขี่ใส่ถนนเลย
มึงเอาไปเสียบไปสั่นไปนี่ เอาไปเสียบมันเป็นน้ำฉันแล้วให้อีปอกอ่อนนะก่อน อียา เอาให้มันทั้งสามอันเลยให้มันเป็นคนไปเสียบใหญ่เสียบ
ไปเนี่ย
มึงนี่เป็นตะมี่บอ น้ำมันตื่นเนาะ
โอ้คุณ
ต้องเสียบเบิ่งอันนึงอันนึง
เอาไม่เอาไป
เอามึงเอาไปใส่พุ่นอันนึง มองนั่นแหละมองไม่มีน้ำนั่นแหละ
มองใด
ฮาลามันมองนั่นมันจะได้กินมันเป็นข้องของมันนั่น
ไปขี่สนามไปขี่สนามเลย
เออให้ปลากิโลด
คนนี้มาสวดขี่สนามเหรอง่ายเนาะ ไม่ต้องล่างด่างเลยเราขี่ไปด้วยโหดก
โอ้ มึงตั้งมันเงื่อนเขินจะมันโจกกี่ดินกูมันมันมันยังกินมันได้นั่น
มือจะมาเบิ่งบ่
เออ หามาฆ่ากอพักบุ่งไปดิอีห่านี่ โอ้ย <laughs> อีผากมึง
โอ้
กูปวดฉี่แล้วตัวกูก็ปวดฉี่แล้ว ปวดฉี่ห้อมๆอยู่พี่น้อง คนมันปวดฉี่เนาะ ทำซาวเนี่ยไปใส่เบ็ดนะครับพี่น้อง ไปใส่เบ็ดใส่อะไรนะ พูดแต่ละมือแรงสามเลยกับสีมาลองมางมมึงมาเห็นต้องกินกี่แรงนะพี่น้องเนาะจะลองมาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ
เห็นผีนี่
อย่าไปที่ล่ะ
อยากเห็น
จะไปดมขี้มันทำไมเนาะทุกคน
ไม่มันเป็นก้อนเป็นก้อนแนวใด
มันบอมันบ่เป็นก่อนดีเพราะว่าใส่มันบลาด อาจจะไปล่มฝ่าฟ้า
หลุดแล้ว
เอารู้แล้วหาต่ำมึงเอ้ย ไปย่อขึ้นมาใหม่ลูกไปย่อขึ้นปอกไปย่อขึ้นมาใหม่ ปลาขี้เดือดบอก
ไปดงยงเหรอ
มันกินเบอร์ละอีห้ามึง
หมดแล้ว
อ๋อ
ใส่ไหมมึงต้องใส่มึงต้องบ่ต้องใจไหลใส่แบบว่าใส่แต่พ่อเบ็ดหนะ
ไม่หนอ
ถ้ามันขาบปุ๊บมันสิตีดปากมันเลยนะ บิเออยีออกแล้วเออ นั่นแหละ มามาตอนนี้มาฝั่งนี้ลูก
วันนี้มีอะไรกินบ้างคะ
ขออนุญาตวันนี้นะพี่น้องไปซีเบ็ดอันเพิ่นบอกมันเพิ่นพยายามมืออื่นภาษากระย่ำคือน้ำเดือกนะคะแต่มันจะไม่มีไฟนะคะก็เลย เสร็จแล้วอุ้ยเพื่อนพี่แพ็กเกจจริงเมื่อเดี๋ยวกูแกะอันนึงเจ้าผู้ได้รักไปใส่กูกินบ้านเบิดอยู่กูหาบ้านเห็นพี่น้อง มือนี้นะคะน้องพึ่งก็มีแบบว่าอันนี้มาบ่อยฟังมานำเสนอเลยพี่น้องคะน้องลองกินแล้วปุกหนึ่งเจ้าผู้ได้รักไปใส่บุก็ได้เหลือซ้ำนี่ นะคะแจ่วบองนะนี่ มีสองขนาดนะคะสามสามสิบห้าบาทขนาดใหญ่ห้าสิบห้าบาทถ้าจำบ่ผิดเด้อเอาหลวงสั่งมากิน
ของไผ่ของไผ่
แจ่วบองน้องอิ๋วอาจารย์สูตรคุณยายนะคะสมุนไพรนี่กินแน่นแน่นนะคะมี หมูแดดเดียวด้วยนะจ๊ะ ซีซี่ไปเบิ้งอุ้ย
ไม่ไม่ต้องกินไม่ต้องกินกับ
กับอย่างล่ะ
เขาต้องลองกิน กับทอดไข่
ไม่มันอร่อยอยู่แล้วมันแสบแห้งอีฮะข้าวเหนียวนอน อืม
ไปที่ไหน เขาอยากใส่มือเด้อ
ต้องลองชิม
เอ๊ะ
เขาอยากใส่มือเด้อ
มึงกี่ผักยำมึง
นี่นี่ขอแน่
อุ้ย
เจียวบองทอดไข่กับข้าวผัดเด้อ
แซ่บ ค่อยมาของอัน ไม่ใช่อิ๋วเพราะว่าอย่าง ค่อยว่าสมุนไพรแล้วหลายแล้วราคาไม่แพงแล้วทุกคน
หอมด้วย
อืม แต่ว่าให้ให้เจอให้เบิ้ง อืม นี่เลยอันนี้ หืม อุ้ยแสบเนี่ย บักม่วงเนาะ
จี๊ด
บักม่วงหน่อยก็ต้องเป็นเนาะหนูขึ้น
จำเจ้าจำเข้าไปมันบกแข็งเลยพี่น้องมันนุ่มจำง่ายมาก
ไม่หนืด
ไม่เหนืด
เจียวอันนี้เป็นเจียวบองนะคะทุกคนค่ะ อุ้ยแซ่บ
อุ้ยเกี๊ยวพอไข่แซ่บเลยนะเพิ่ง
แมน
ขออยากแซมมือเด้อ
อืม ไปหาซื้อเอาเด้อ คนอยากกินนะพี่น้อง ช่วงนี้โควิดเนาะ ตุนอาหารที่มันแบบ อยู่ได้แม้นว่าเสียเดียวเฮ้ยพระท่านหากูกินอีกก่อน
อืม
คำใหญ่ๆไม่เค็มนะ เออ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  นี่แม่ดู หมาหมา คือมันอ่ะอืม
แซ่บ
เลิศ
รส
หมูแต่เดียวก็ไม่พี่น้องได้หลายให้อันทอดถุงเดียวได้นี่ มันอัดแน่นมาหลาย ถุงละห้าสิบห้าหกสิบห้าบาทเลยล่ะจำบ่ได้ สั่งมากิน มันได้
ได้เวอร์
ต้องเบิ่งอย่าไปทิมช่องทางการสั่งซื้อไว้โอลาฟ เย้ บอกครับมา
มักแตง
รู้แสบสูแสบ หูจีสั่งมาได้หลายก็ดี ประเดี๋ยวแบบ อยากไปน้ำข่าวว่าได้ว่าอย่างบนทางอ่อนว่าอย่างไรดูนี่เดี๋ยวออกไปน้ำ
จักเพิ่นสิไปใส่
อืม ขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคนค่ะ มีกล่องไม่กินบ่คักอืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดูสามเตยด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ไปลากไปกินสิบกระปุกเลย
เออกูไว้มันยังไปแต่กูเปิดไว้ จะบังน้องอิ๋วคนของเราไปไม่ยังอิ๋ว มีสองขนาดนะขนาดเล็กก็กินได้นานนี่กินได้บนบ้านบนขอบครัวเลยนะ
ให้แบบอยากซื้อไปซิมซิมซื้อลองขนาดเล็กเบิง
ลองขนาดเล็กไปชิมก่อนเสียหาไปข่อยตัว
อืม แบบ
ซื้อไปกิโลด ทำไมสั่งไม่มีตะบุละ อืม ไปแล้วพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามทุกคนด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สามเทยไปแล้วค่ะ บายอีบายแน่นอนจะมาคันจะกินอีฮานี่แซ่บแล้วกระได พี่ก้องอีฮาพี่ก้อง
แบบ จะข้ามก่อนไปพี่น้อง